โตพี่น้องเอ้ยเห็ดบด มึงแน่ มาเกิดแล้วได้ก็โตบานประตูพี่น้องเอ้ย มันก็บ่อึดแล้วบ่ มันก็บ่ยากเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ กินนะ เกิดก็โตอยู่ในเฮือน บานประตูนะพี่น้องเกิดไปนะตามจอกตามแจนะพี่น้อง ทางพี่ก็เกิด
บอก มันออกน้อยเดียว
นะพี่น้อง ตัวนี้กำลังออกนะ นะ น้อยน้อย โอ้ย บ่ยากเลยพี่น้องเอ้ยอยากแกงเห็ดบดก็ได้ <laughs> โอ้ ปิดไปแกงไปได้สู มันแก่แล้วได้นี่นะ พอดีเลยซำนี่นะพอดีแกงกำลังอ่อนซำนี่ ไปเห็นเลขหยังก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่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 ถ่ายเบิ่งนี่ว่าจะขอเลขเบิ่งเลขนี่
เป็นแอบแต่เจ้าผู้ใด
นี่ วันศุกร์มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดบด ออกวันเสาร์นี่บ่
ผู้ใดมื้อนี้
มันออกวันเสาร์นี่บ่ ออกเสาร์นี่ได้พี่น้องนี่ว่านนี่ยังบ่มีเนาะ 3 มื้อนี่เลย นี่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 นะว้าเห็ดก็มีพี่น้อง นะหนาวหูหนามากอะไรของแท้มันว่า มันบ่แท้ตัวเห็ดบดดอกนี่มันจะเป็นของแท้นี่เกิดกับโตบานประตูเฮือนโลด ว้ายปิดไปแกงนะแม่ มันแก่อะไรเนี่ยนะ พอดีเลยจำนี่นะ ปิดปิด ว้าย คันบ่ปิดแล้วก็สิปิดอะไรนี่นะ เอาหมอมาสิปิดเอานี่ ปิดดู โอ้ย นะเห็นบ่ ตัวมันยังหำนะ โอ้ยพี่น้องเลย นะบานประตูนะ เมนูเนาะพี่น้องตอนเช้าเนาะ แกงหอยพี่น้องเอ้ย เห็ดบดก็ได้มาจากขอบบานประตูมื้อนี้พี่น้อง สดๆเลยนี่ อันนี้ก็หอยนี่ เจ้าไปเอามาแต่ไสหอยนี่นะ
ของ
เพิ่นเอามาแต่แม่น้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดแนวใดเอานี่คือได้หลายแท้นี่นะ
<laughs> ก็งุมเอาแหละเนาะ
ไปงุ้มได้พี่น้องเอ้ยนี่นะบ่ได้แม่นไปสอนได้ไปงุ้มเอา โอ้มันอยู่ตามแถวใดอันนี้ บ่ ฮะ
ในน้ำในขี้ต้มเลย
อยู่ในน้ำนะพี่น้องอยู่ในขี้ตม
เบิ่งแหน่ โอ้มันหน่วยใหญ่อีหลีไปปีนี้
หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
ปีกายน่ะมันบ่ได้ใหญ่ปานนี้ได้
มันเอาอยู่แถวใดนี่
อยู่ท่าบ้านคันตาจานน่ะนะ
อยู่คัตจารย์พู้นจะมาเว้าอยู่คัตบ้านเฮาบ่มีติ
บ่บ้านเฮามันหน่วยน้อย
เออเอามาแต่คัตจารย์พุ่นเด้อเพื่อพี่น้องบ้านปู่บ้านย่าเพิ่นผู้ใดนี่นะ
น่ะ
มันน่ะหน่วยใหญ่ๆอยู่บ้านเฮาน่ะมีอยู่มันหน่วยน้อยเพิ่นว่า
หน่วยน้อย ไม่ว่าท่านที่ว่ามันเลิกได้นี่
มันอยู่ท่าใดนี่ของคัตจารย์
เฮาว่าบ่แม่นมันเป็นอันนั้นหน้าไก่หวยน่ะนะมันเป็นห้องแล้วคือน้ำคลองนี่เห็นบ่น้ำคลองมันเชาะขึ้นมาน่ะเอาเบิ่งดูมันสีดำ
เอาอยู่ในห้วยนี่บ่นี่ บ่เอาอยู่ในห้วยบ่นี่
น่ะหอยมันออกหน่วยดำๆ
ห้วยที่มันเชาะเข้ามาน่ะบ่
เออกับน้ำคลองน่ะมันต่อกันถึงกับน้ำคลองเห็นไหมนี่
แสดงว่ามึงไปหน้า คัตจารย์บ่
บ่ได้ไปพอมันนะ
หมองไม้บ่ไปงม
งมบ่ได้ดอกมันเลิก
น้องติ๋มพาเพลินเด้อชื่อช่องเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ น้องติ๋มพาเพลิน
จะอ่อนได้บ่อยากกินเด้
บ่อยากกินเลยเนี่ยพี่น้องสร้างเว้าไปแล้ว สิอนุรักษ์ปานนั้นบ่เนี่ยนี่นะ
โอ้มึงนี่เนาะหน่วยใหญ่กระดกกระเดียมึงนี่
มันอึดปานนั้นบ่แต่สิบ่กินพี่น้องมื้อนี้โอ้อันนี้หอยจูบแม่น้ำคลองบ่นี่มาเบิ่งดูหา
นั่นน่ะใหญ่ก็ใหญ่แท้ หน่วยเดียวได้
นี่พี่น้อง หอยจูบแม่น้ำคลองเด้อนี่บ่แม่นหอยเฮาเอาอยู่ตามมันแซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บมันอยากออกแค่เอ้ยเขาเอิ้นหอยขมได้อันนั้นน่ะ
มันบ่ขมบ่ หอยขมบ่เนี่ย
มันบ่แม่นหอยจูบแต่หอยขมโอ้ย
หอยแม่น้ำคลองก็ขมคือกันบ่
เออ อ้าว ก็ของมันมีเนาะ
หน่วยเดียวนี่
แต่เก่า เออได้หน่วยเดียว
ได้หน่วยเดียวได้พี่น้องเลยอยากอึดนี่หอยแม่น้ำโขงอันนี้เขาเอิ้นหอยหยังอันนี้เนี่ย
หอยเล็บหมาหอยเล็บหมา
อันนี้อันใด เบิ่งหา
หอยเล็บหมา
นี่นะพี่น้องหอยเล็บหมาได้พี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นหอยเล็บหมา
หอยเล็บหมาอยู่พี่ทางแม่น้ำ
นี่หอยกับกี้
โขงพี่น้อง อยู่เขตเมืองไชภูทองพี่บ่าวอีสานฝั่งลาวมาแต่เมืองอาจสะพรซอดเมืองไชภูทองพี่น้องเลย มาเบิ่งหอย <laughs> โอ้ย
บ่ได้บ่ป้าน่ะ
บ่ เราบ่ได้ลง
หน่วยใหญ่ๆ ตก หอยจีบจี้อะไรเนี่ยพี่น้องเลย หอยเล็บหมา เห็ดบดก็เก็บแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ